สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้พามาดู ผักคะน้าทะเลนะจ้าผักคะน้าทะเลจ้า ทะเลฮัมสตอดสวีเดนนะจ๊ะทางใต้ของสวีเดน ไม่เคยกินสักทีดอกว่ามันรสชาติเป็นยังไง แต่เห็นเขาบอกว่ามันอร่อย ฉันจะเลยเลยจะลองพัดดูจ้ะวันนี้ว่ามันจะเป็นรสชาติยังไงจะลองกินนะจ๊ะน้องสาวเอามาฝากนะเขาไปเก็บมาให้มาตั้งเยอะดูเถอะตั้งกะละมังนึง ฉันก็จะดูว่ามันจะอร่อยสมคำล่ำลือบ่เขาว่าอร่อยจ้ะ ฉันก็ยังไม่เคยไปเก็บจักทีเลยไปเวลาไปทะเลก็เห็นแต่ต้นมันเถาๆ ไม่เคยเห็นยอดอ่อนๆอย่างนี้จักที เห็นแต่แบบใบใหญ่ๆขาวๆน่ะ ฉันคิดว่ามันต้องใช่แหละ มันเถาแล้วแต่มันกินไม่ได้หรอก อันนี้มันอ่อนๆอยู่เลยจ้ะนี่ เด็ดดังเปาะเปาะน่ะ ขนาดมันค้างคืนแล้วเด้เนี่ย อืม เสียง เดี๋ยวจะลองพัดกินดูจ้าว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง